เมนูซุบผักยามหน้าฝน ไผบ่มักกินผักเบิ่งคลิปนี้เด้อจ้า เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ด เป็นสูตรจากฝั่ง สปป. ลาวจ้า ถ้าไผได้กินก็ต้องบอกว่าแซ่บ เช้ามื้อนี้เฮาก็สิมาหาเก็บผักเก็บหญ้าไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ผักหญ้านี่เฮาก็บ่ได้ไปหาไกลดอกจ้าพี่น้อง ก็สิหาอ้อมๆแถวสวนนี่แหละจ้า ผักอันแรกที่เฮาสิมาเอาก็คือต้นอันนี้แหละจ้าพี่น้อง เป็นต้นเผือก หน้าตาของเพิ่นก็สิคล้ายๆกับใบบอนเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่น ก็เป็นเผือกที่ว่าเอาไปกินหัวแหละจ้าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฮากินใบเพิ่นซะก่อน ยอดของเพิ่นช่วงนี้ก็หลายๆเนาะจ้าพี่น้อง เป็นยามฝน บ่ว่าสิเป็นผักอีหยังก็เริ่มขึ้นหลายเนาะจ้าพี่น้อง ผักแนวอยู่แนวกินหลายคักช่วงนี้ ก็ได้มาหลายเติบเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิเอาไปฝากผู้เฒ่าในบ้านพร้อม ได้ผักแนวหนึ่งแล้วก็ไปหาแนวอื่นต่อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิใส่หลายเติบอยู่ เมนูซุบผักนี่เฮาก็ใส่ได้ส่ำมะปิเลยจ้า มักผักอีหยังก็ใส่ เด็ดผักบุ้งได้กำหนึ่งนี่แหละจ้า ก็สิมาหาเด็ดผักกาดจองไปตื่ม ผักแนวอื่นผัดเริ่มงาม ผักอันนี้ผัดเริ่มเหี่ยวจ้าพี่น้อง บ่ค่อยงามปานใด ซุบผักนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่อยากให้พี่น้องเฮ็ดเนาะจ้า เพราะว่ามันแซ่บคักอีหลี เป็นเมนูที่ว่าไผบ่มักกินผักก็กินได้เนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันสินัวเข้ากันเลย บาดนี้ก็สิย่างออกท่งเด้อจ้า มาหาผักแว่น ช่วงนี้ผักแว่นเพิ่นก็เริ่มเฒ่าเริ่มใหญ่แล้วจ้าพี่น้อง ก็บ่ค่อยมียอดปานใด ผักของเฮามื้อนี้ก็ได้หลายอย่างหลายแนวคักจ้า ได้ผักคาดพร้อม ดอกสีเหลืองๆนั่นแหละจ้า ผักคาดเอาไปเฮ็ดแนวกินได้ อ่อมกบก็ได้ แล้วพี่น้องเด้อจ้า ยามซุบผักนี่มักเอาผักอีหยังมาเฮ็ด เก็บไปเก็บมาข้างฮั้วข้างสวน บาดนี้ก็ได้หลายเติบเด้อจ้า ผักของเฮา ซุบผักก็สิเฮ็ดง่ายๆเลยเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็สิเอาหอมแดงกระเทียมหมากพริกลงไปจี่ ที่สิขาดบ่ได้เลยก็คือขิงเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้หอมค่ะ จี่ซุอย่างแล้วแล้ว บาดนี้เฮาก็สิมาค้างกระทะเนาะจ้า คั่วงาหอมๆ งาของเฮาก็เป็นงาบ้านจ้า ก็สิเอาไปล้างซะก่อน เพราะว่าเพิ่นก็อยากแงะอยู่ เอามาคั่วให้เพิ่นออกเหลืองๆจังซี่เนาะจ้า แล้วเฮาก็จังสิเอาไปตำ ผักหญ้าที่เฮาได้มาก็สิเอามาต้มเอามาลวกซะก่อน ต้นเผือกนี่เฮาก็สิเอามาปอกเอามาลอกออกซะก่อนเนาะจ้า แล้วจังเอาไปต้ม ยามต้มนี่ก็ต้องเหิงกว่าหมู่เนาะจ้า แล้วก็เย็นน้ำถิ่มพร้อม เพราะว่าเพิ่นก็อยากคายคออยู่เด้อจ้า คล้ายๆกับต้นกะพุง ใส่ผักซุอย่างแล้ว แล้วก็ตื่มเกลือลงไปจักหน้อยหนึ่งเนาะจ้า ให้เพิ่นมีรสชาติจักหน้อย บาดนี้ก็ต้มไปขลนๆให้เพิ่นยุบ ต้มมาเหิงเติบ พะลืมแม่จ้าพี่น้อง ซื้อเห็ดมาจากตลาดนำเนาะจ้า ก็สิเอามาใส่พร้อม ผักที่เฮาลวกก็สิเอาไปนอกน้ำไว้ซะก่อนเนาะจ้า บาดนี้เฮาก็สิมาตำขิง หอมแดงกระเทียมหมากพริกเนาะจ้า ตำใส่นำกันโลด แล้วๆก็สิมาซุบเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิซุบง่ายๆจังซี่เลยจ้า ใส่ผักที่เฮาอยากกินลงไป ใส่ขิงที่เฮาตำแล้วก็งาหอมๆ หมากพริกกระเทียมหอมแดงเนาะจ้า เทลงไปเลย ปรุงก็สิมีแป้งนัวเนาะจ้า น้ำปลาแดกแล้วก็เกลือ หวดลงไปเลยจ้าพี่น้อง บาดนี้ก็ขลนๆให้ซุอย่างเข้ากัน เครื่องปรุงก็บ่ได้มีอีหยังหลายเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วจังแม่นแซ่บๆ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้น พวกผักก็หาได้ง่ายๆเนาะจ้าพี่น้อง ข้างฮั้วข้างสวน ไผที่บ่มักกินผักหรือว่าบ่เคยเฮ็ดเนาะจ้า เอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเด้อจ้า แซ่บคักอีหลี มาเด้อจ้า มากินแซ่บๆนำกันเด้อ
สปป.ลาวเด้อจ้าพี่น้อง ซุบแบบว่าใส่เบิดซุอย่างซุแนวจ้าพี่น้อง อันที่เฮาอยาก อันที่เฮามักเนาะ ใส่ผักอีหยังก็ได้เบิดจ้าพี่น้อง พี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ ผักซื่อๆก็แซ่บ ผักก็หลายหลายเนาะจ้ะ ยอดบักบวบก็หลาย นำพื้นนำดินนี่ก็ผักคาดเนาะหลายช่วงนี้จ้ะพี่น้อง แบบ อยากให้พี่น้องลองจ้ะเมนูนี้ ไผบ่มักผักกะสิมัก บ่มักแฮงกะกินได้เนาะจ้ะพี่น้อง ส่ำมะปิผักจ้ะอยู่นี่นะ หอมงาเนาะจ้ะ มันๆ งาพร้อม มันก็เลยแบบว่าแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผักที่เฮามักนำเนาะ เห็ดหอนใส่ได้เบิดจ้ะ หอมขิงพร้อม ขิงเอาไปจี่ไปย่างก่อน แฮ่งใส่ปลาแดกซีหลายๆ นี่แฮ่งแซ่บจ้ะพี่น้อง กับแป้งนัวน่ะ